ไอ้สัตว์แม่งมันไส้ ไอ้เหี้ย เอา อะไรวะ
ไปหลัง
โอ้โห
ก่อนอะไรพี่
สี่ช็อตอ่ะดิ
แย่มากเพื่อนตอบ
โอ้เอ้ยเขาหลังเอเขาหลังเอ มาแล้วหลังเอมา
ใช่เขาบอกมีข่าวนานแล้วแต่ข่าวไม่ดังไงแต่นะ เหมือนพิเศษเขาบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่หลังโควิดหายราชมังคลามั้งพิเศษเขาบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่หลังโควิดหายราชมังคลามั้ง คอนเสิร์ตใหญ่เล็ก พิเศษใหญ่กลางรัฐกลางนี่คือเป็นเบส ที่เล่นใน
ขอบคุณพี่ โอ้โห
โอ้โห
โดนไป2 เม็ดเองเมื่อกี้ไม่เลย
กำลังสนุกกับ M4 ที่แต่งเต็มอยู่
M4 แต่งเต็มแล้วเหรอเพื่อ
เอาไปเด็ก
ว้า
รอแม่งเอ้ยมาแล้ว เออ
เกมน่าจะจริงจังมากเลย
ตาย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  เนี่ย เสียงที่ดีสุดเนี่ยคือแค่นี้แหละ จริงเสียงที่กับแบ็คออฟมันมันมาก
วอลแมนชีน
อาร์ซีแล้วอาร์ซี
ออกมาพวกเวรตายซะ
อาร์ซี400มากเลยอ่ะ
เอือตาน
วอลแมนชีน
โดยแอร์พาโทมาหน่อยมันได้
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เบิดไปซะ
กลับไป
เขาต้องสปายเพน สัตว์ตกหัวร้อน
เฮ้ยโอ๊ยหลบไม่ได้ไปไงโอ้โหใครวะนะ
เฮ้ยวอลแมนชีน เฮ้ยตัดไฟยากกว่าในวอลคอมดูสิโมโนไฟ
เลย
ยึดอยู่
เออหลังเข้า
เราที่เป็นหน่วยต้อนรับก็คงจะแบบว่า กูอยากพิมพ์ต้อนรับทุกคนนะแต่ว่ากูไม่รู้กูจะพิมพ์ห้องไหนเนี่ยหรอปะ
ใช่แต่ที่เฮี้ยกว่าเว้ยเขาเข้ามาในขณะที่เราเล่นการกันอยู่
ปิดแล้ว
เอา
นอนพักผ่อนเลย
โอ้โห มือกู ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีเว้ย
โอ้โห RC เล็งกูด้วย MP5 โหดใครบอกไม่โหดไอสัตว์ กูเถียงขึ้นใจ อ้า เจ็บไหม
ปลายเพน สปายเพนเหรอ สปายเพนเหรอ อุ้ย5พอดี สวย ขอให้ขึ้นเถอะ
ของใครที่ โอ้ย
Incoming stun grenade.
โอ้ไม่ก็ยึดมาพอดี ลอยวินมาเล่นเนี่ยดูซิมันจะทำตัวยังไง
ทำอย่างนั้นนะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหว่าบ้านอ่ะ ถ้ามีสเต็ปแล้วก็ โอเคเอาเทคนิคคิว
หลังเข้าเหรอยิงแม่งเลย
กระสุนหมดอีกเวเลย
เอื้อไอสัตว์ โฟฟิลคิว ไปเลยคัตเตอร์ วาตาชิวะอเมริกันสไนเปอร์โด อะไรมึงทำอะไรกูมึงทำอะไรกู เคาน์เตอร์สปายเพน
พี่รถตั้นหรือ
ดูกูด้วยพับ มาเวว เอา
เอาโดนใครวะไม่โดน
พี่มันไม่กล้าออกจากบ้านแล้วพี่แม่
ความพี่อ่ะ
หยุดทีมันไม่กล้าออกจากบ้าน ดูมันทำเสียง
ประหลาดดีเนี่ย
เหี้ยไอ้จัดเห็นเลยหน้ากูเลยเหี้ย
น่ายิงโผล่ดิ
เหี้ยแม่งยิงขี้ยิงยางขี้หายเลยเมื่อกี้
เฮ้ยดูนี่พี่ ก็
เอื้อ
คอสโบนะ คอสโบนะ ไม่เย่เย่เย่
คอสโบนเนี่ยคอสโบนเนี่ย
อื้อ Check your fire ไอ้สัตว์
อยู่ด้านในหมดเลยเหรอวะ
ใช่
กินกล้วยเปล่า
กินควาย
ได้
ไม่ได้กล้วย
ช่วยช่วยช่วยขวยเลย
เนี่ยอยากเจอดุนกูป่ะเนี่ยดุนกูเนี่ยเนี่ยดุนเนี่ยเนี่ยเนี่ยดุนกูเนี่ย เนี่ยดุนเนี่ย
โอ้โหดุนแบบ
บาเลตแท่งนะ
บาเลตแท่ง
เพื่อนเชี่ย
บาเลตแท่ง โอ้โห
บาเลตแท่งเนี่ยบาเลตแท่งอ่ะบาเลตแท่ง
M79 ชิบหาย
นี่ M82 เว้ย
โอ้ M79
ไม่เมื่อกี้โดนแขนขาดแล้วเนี่ย
กระสุน
ดาราโดนชม
กระสุน
เออไอ้เหี้ยแสดงอยู่จริง
ใครวางจำข้าวหมาวะตรงหน้าบันไดไว้เนี่ย
อ๋อ
บวก
ให้หมาแดกเหรอ
ใช่กิน
ใช่ให้หมาไปเหยียบแล้วต้มเลย
หมาไม่แดกเลย
เอาเลยบุ๊กหมามือหามือ
แดกเหรอ
บุคคลโดนเรียกตัวได้
เขินทีมเนี่ย
นั่นแหละหมาแดงของกูแล้วเรียบร้อย
กูเหยียบใจเข้ามา
อะไรอะไร คืออารมณ์ติ๊กโต้
ชี้ชาหังชี้
นะโผล่มาดิ
ตัดหน้าคือตัดหน้า
วิ่งแต่หน้าวิ่งขนาดนั้นเลย
ไอ้เหี้ยแม่งปาระเบิดติดตัวกู เว้ย
Welcome to the right field motherfucker.
โอ้กระสุนหมด
ไม่มีอะไรจริงไง ไปเพน
โอ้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 ยสวยสวยสวยใครเป็นสบายเพจสุดยอดมาก
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วด้วย
ก็มันขึ้นมา พอดีเลย
สวย
วิกตอรินวิกตอริน
มอสคอมพิวเตอร์
เข้ามาจูเขาไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับเหี้ยอะไร
เฮ้ยโอ้ไม่ตายว่ะ
กัดจะวิ่งเข้ามาจูเขาไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับเหี้ยอะไร อุ้ยเหี้ยเอาเฮ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งจะถือมีดยิงให้ได้ไงวะ
โอ้ยโดนต่อยอีกแล้ว
โอ้ จัดให้พี่น้องชาวไทยไปเลยเหี้ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เคาน์เตอร์สไปเพน เต็มยึดนะ เล่นแน่มเลย รอเลยเว้ย ว้าว โดนยิงสอยเลย
โอ้ไอ้ควัน
โอ้ สองตัว
มากกว่า3 คนนะพี่
โอ้ สวย วิ่งหนีอ่ะ โอ้โห ชิบหาย ของดีที่ว่าเหรอไอ้เหี้ยนี่ไงล่ะ กู หล่อแม่งสัตว์ สัตว์เอาไงเอาไงมึงเอาไงมึงเอาไง มาเลยโหมันดิสัตว์ สีโดนแล้วปล่อยมัน เอาดิเอาดิ ตายอยู่พอดี ใช่ ไม่น่าเล็งแต่ก็ได้ละ โอ้ เกือบละ โอ้ยเดี๋ยวมือลั่นมือลั่น เรียบร้อย สบาย
มึงเล่นทั้งวันไม่มึนหัว
ไม่
รู้เพื่อนรู้ด้วยเหรอ อะไรนะพาพี่โอ้เข้าใจแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เราไม่ชมพูรำคาญเหมือนเดิม โอ้ยทำไมนักหนาวะ ผมเป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหหลังหน้า
ไม่ใช่จะติดเลย
เอพี่เอ
กูจัดการเอง
ไม่เอ
ลูสี่สี่
มาแล้วลุงวุฒิ
ตีแตกจะเอาเองคือเราจะ
ซียูเกนเจอปืน วู้ฮู้
ได้
หยิบบีเลย
โอ้ยเหี้ย
ติดตัวเลย ปามาติดเลย
กูต้องหาปืนที่กูคิดว่ากูเล่นแล้วได้เว้ย
ใช่ใช่มันต้องหาปืนก่อน
กูกำลังลองเล่นอยู่
ไม่ปืนที่กูใช้เกมแกเคทีน่าจะบอกเป็นเบิร์ดอะ
เดียวมึงไม่ตายเหรอ
มาสิมาอีกดิไม่โผล่มาเลย
กระสุนปืนมันน้อยน้อยไอ้เหี้ย มันไม่ได้แต่งด้วยเหรอ
โอ้ยคุกใจอยู่ว่า ดันอีกได้
มันเนียนอยู่ในบ้านแล้ว
อุ้ยเหี้ยเลยมันเดียว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
เลือดมันเหลือติ๊กเดียว
ใช่
มาแม็กเทน
แม็กเทนนี่ไหว แม็กเทนไม่บอกด่านนี้เลย
ไม่ดีมาก
เขาจะเสียงอ่อยดีกว่า
เฮ้อ ยิงกูเลย
ตกใจตกใจตกใจ รอ
เฮ้ยได้ลายเนี่ยโอ้
ไปแล้ว
เหมือนเฮดออนเลย ลายเปิดเหมือนเฮดออนเลย
เทสออนเทสออน
สวย
โอ้ยเหี้ย อุปกรณ์ยิงเหี้ยแล้วกระเด็นเลย
ลายมันโคชิโร่
เทสออนเทสออนเทสออนเอือ
ออนไป
MP5
เอ ระเบิดโอ้ไม่ตาย
วงกลับไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า
มันคือกาแฟ
บีจ้านายจ้า เยี่ยม บุ้ม เออตายอยู่ มึงเจอกูแน่ bye bye See you again next day เจอปืนไม่เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เมื่อมังกรบังคับเจ็ต มันต้องบังคับเองใช่ไหม
บังคับเอง ยึดบีเลยยึดบีเลย
รู้สึกว่า skill play กูสู้กันเองไม่ได้
ไปเลยไปเลยแม่งยิงแล้วหมันไส้ หมันไส้ เอ้ยเฮีย
เอาคันจมูก
เฮ้ย chopper gunner
กูกลับมาเล่น
เฮ้ยมันได้ chopper gunner มันได้ chopper gunner
หลบแบบดิจิตอล
ไอ้กอนมีทางชนะอยู่เอา
เชี่ยอะไรวะ
นาบากูเอง เกมเนี่ย เกมแบบ
นาแบบ เต็มเทคอัดเต็มเทคเข้าไป
เออจะสไนเหรอครับจะสไนเหรอครับจะสไนเหรอครับ
นำมานำมา
เล่นเกมนี้แม่งตาลายใช่ไหม
ดูข้างนะเดี๋ยวพี่ดูข้างให้ มาสองมาสองมาสอง
โอ้สอง อ๋อเต็มเด็กไป นี่
มีโดนอีกแล้ว
เชี่ยโอ้โหอุ่นๆเลย
ไม่
ร้านกู
โทษนึกว่าจะตายแล้วก็เลยช่วย
ร้านกูอีกแล้วไอ้สัส
เอาผมไม่เจอใครเลยขอข้ามบ้าง
ขอโทษกูขอโทษกู
Hello I am
โอ้ยหมั่นไส้แล้ว
ไอ้กอนแม่งฆ่าไปเก้าแม่งแต้ม9,000แล้วอ่ะ
กูไม่ไหวแล้วเว้ย
รู้แล้วทำไมมันหายไป
Chopper Gunner กูว่ามันกว่าไอ้นี่อีก บอกแล้ว Chopper Gunner มันเล่น ศาสตร์เดี๋ยวก็โดน
มันยิงออกมาเป็นลูกกระสุนระเบิด อ๋อเหรอ ยิงแบบยิงตรงไหนก็ระเบิดอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไอฮิวตายง่ายเลยเหรอฮิว
กูผิดเกมแล้วแหละ
โอ้
สงสัยกูผิดเกม ใช่ไหม ไม่ใช่บาเลตนะครับที่ยิงออกมาเป็นลูกระเบิด
ไอ้กอนมึงมี เพื่อนแล้วก่อน
ยิงแม่งรอบเลย
เฮ้ยมึงนั่งแคมป์ทำไมวะเพื่อน ตั้มเป็นไงมึงยิงกูอ่ะโดนเคมอกูตาย
ขอบคุณกูอยากตายพอดีกระสุนกูหมด
ปุ้มโดนเคมอ
กูกำลังคิดอยู่เลยว่าจะมีใครฆ่ากูจะแบบขอบคุณครับ ไม่
ต้องขอบคุณเขา
โอ้กว่าจะเจอคน
เยี่ยกูควรจะขอบคุณคนมากกว่าไอ้สัตว์
แม่งไม่เจอใครเลยพี่กรณ์แม่งเก็บหมดละ
อันนี้ไงวะ ไม่ร้อนนัดหรอ
ร้อนนัดอะ AK74U
ข้างมาตลอดเลย
กูว่าแล้วลงที่กูอีกแล้วนะมึง คนมีเป็นแสนเอาแต่กู แล้วมึงก็เห็นกูด้วยนะไอ้ญี่ปุ่นไอ้เหี้ย
เกมนี้ว่าจะฆ่าน้อยแต่ก่อนแม่งลั่นช้าปืนนะ แม่งไม่เหมาะกับด่านนี้เลยแต่ เกี่ยวหรอกฮิวมึงต้องชินละมึงเล่นด่านนี้มึงได้ครับไม่ค่อยเล่นก็
กูเข้ามากลางเกมที่แบบว่าทีมกู กระหน่ำคิวซีเต็มเลยเหี้ย
โอ้
ปิงเกมแม่งปิงเยอะมากเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไม่นะ ไม่นะ เอือหลุดไปเลย เอือ
กูว่าแม่งเป็น